ต่อกันที่อินเวอร์เตอร์ไฮบริด 6.3 กิโลวัตต์ครับ RAPD ตัวนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ สวยๆครับ ด้านหน้ามีมอนิเตอร์บอกกำลังการผลิต นะครับ สามารถแจ้งรายละเอียด ทั้งหมดของตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ตัวนี้สามารถดูผ่านมือถือเรียลไทม์ได้นะครับ material สวยทีเดียว รูปร่างหน้าตาของเขา เดี๋ยวเราวนดูกันสักรอบครับ 6.3 กิโลไฮบริดครับ RAPD ต่อกันด้วยแบตเตอรี่ครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์ สวยมากครับตัวนี้ ราคาจับต้องถึงครับ ไม่แพงไม่แพง ด้านหน้ามีมอนิเตอร์เหมือนกันครับด้านบนเป็นขั้วไฟเข้านะครับ บวกลบ ตัวนี้เป็นปุ่ม power ครับ อยู่ด้านนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยเป็นชุดสำเร็จสามารถยกติดตั้งเอาไปไว้ที่บ้านได้เลยครับ ไม่ต้องง้อช่างเท่าไหร่ฮะ ติดตั้งเองได้ เดี๋ยวเราจะประกอบสำเร็จไปให้เลย เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ